ไป ตอนนี้ สิเที่ยงแล้ว ก็ เขาอนุญาตให้แขกเอ้ยแขกให้ญาติให้ พี่น้อง ถ่ายรูปแล้วเขาสิเขาไปรับข้างในเอง อยู่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ บัณฑิตจิดาภามรกตจินดาครับบัณฑิตจิดาภามรกตจินดา ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่จุดรายงานตัวแถวที่3นะครับ มาติดต่อขอรับคืนได้ที่กองอำนวยการประชาสัมพันธ์เวลานี้นะครับ
พ่อจะพาเขาไปทะเลนะ
บัณฑิตจิดาภามรกตจินดานะครับ มาติดต่อขอรับคืนกระเป๋าสตางค์ได้ที่กองอำนวยการประชาสัมพันธ์เวลานี้นะครับ ขอบคุณครับ
กลับเลยแล้วแม่จะไปเที่ยวไอ้นี่ตามเลย จะรอไหม
ดูมาลัยที่หญิงด้วยนะ ครับ
แม่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นำโดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกท่าน ขอร่วมแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน ที่จะได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันซ้อมและรับจริงค่ะ ณ อาคารหอประชุมใหญ่ และห้องมณฑลฮอลล์ พร้อมขอร่วมแสดงความภาคภูมิใจต่อครอบครัวและญาติของบัณฑิตทุกท่าน
พี่หญิงมันไปใจมาเนี่ย บ่สิบอกมันแม่ว่า
ที่ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ แรงสติปัญญา จนก้าวสู่จุดหมายปลายทางดังที่ใฝ่ฝัน สำเร็จการศึกษาเป็นดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตอันทรงเกียรติ
คุยที่ พวกแม่จะกลับแล้วนะ
และจะได้เข้ารับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณาวดีในวันนี้ค่ะ
บอกเรียกหญิงมาสิ อ้าวแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นแม่กลับแล้วนะ
บอกด้วยนะ
จ้า
โอ้เป็นดีว่ะเป็นดี